สไตล์การสระผมของอันนา ว้าว มาแล้วมือกอดเอิกคือจะว่า ยิ้มเด้บัดนี้ แต่ว่าคนสิยิ้ม <laughs> แข้วก็ฮ้าง โอ้ คนก็ยิ้ม แข้วก็ฮ้าง โอ้ โอ้ย คือผู้สาวแท้เนาะ กอดเอิก โอ้ อมยิ้มเฉยเด้อ แข้วฮ้างๆ อย่ายิ้มหลาย <laughs> อู้ ขณะนี้อายุเท่าไหร่แล้วนี่ 2 ปี 2 เดือน แข้วกะฮ้าง โอ้ย ยิงแข้วกันนะ ยิงแข้ว แข้วกะฮ้าง โอ้ สบายไหม
สบาย
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร
ชื่อเต็นแดง
ชื่ออะไร น้องอะไรนี่ ชื่ออะไร
น้องโซฟา
น้องโซฟาจังได๋นั่นนี่ น้องอันนาจ้ะ จ่ายเงินด้วยไหมคะ มีเงินจ่ายไหม
ไม่มีจ่าย
มีเงินจ่ายเขาไหม
มีเงินที่จ่าย
โอเค ลุกขึ้น ลงไปเองครับ ไปเอง ลงได้วะ ลงมา ไปไสน้อบัดนี้ ไปไส เฮ็ดหยัง อิหยัง เสร็จหรือยัง